ความต้องการเราเยอะ เราเองก็ใช้เงินเยอะ เบื่องานประจำ อยากออกจากงานประจำ แล้วจะไปหากิจการเล็กๆทำ ปลายปลายเดือนพฤศจิกาก็เริ่มจะดีขึ้น ความรัก ระวังเจอคนที่แบบปากหวานคารมดี แต่ว่าเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวอ่ะ เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ อะไรสนุกอยู่ในช่วงสนุกเลย เพิ่งเจอกันใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย มีแฟนก็ไม่เป็นไร ลองสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนมายาชาแนล อาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะ วันนี้กลับมาพบกับการอ่านดวงชะตาประจำวันของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะอ่ะมาดูกันว่าวันอาทิตย์จะได้ไพ่สำรับไหน เลขที่ออก เลขสาม เหมือนเดิมนะ การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษนะ อ่านรับชม รับฟังและใช้วิจารณญาณ แล้วก็ อาจารย์ตั้งใจจะอ่านไพ่ความรักของสิ้นปีให้ก็รอติดตามนะว่าจะลงได้วันไหนหรือจะอัดได้วันไหนนะอ่ะเริ่มเลย
Three days later.
วันอาทิตย์อืมวันอาทิตย์ก็งานหนักอาจจะเป็นเพราะว่าสิ้นปีแล้วหรือเปล่า เหมือนกับว่าภาระเยอะอะความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ ต้องทำอะไรด้วยตัวเอง คนคนเดียวทำงานหลายอย่าง อืมอ่ะ คนที่ทำเป็นเจ้าของกิจการก่อน เจ้าของกิจการเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเดือนนี้ภาระค่าใช้จ่ายมันเยอะ มัน มัน มันต่อเนื่องมาละกัน ภาระค่าใช้จ่ายเยอะ การงานเยอะ ความต้องการเราเยอะ เราเองก็ใช้เงินเยอะ อะไรแบบนี้ คือทุกอย่างมัน มันประกอบกันไปหมดเลยมี มีเขาเรียกว่าอะไร พอค่าใช้จ่ายเยอะ เราเองก็ต้องทำงานเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนเป็นเจ้าของกิจการ มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องแบกทุกอย่างคนเดียวเนี่ย แบบว่า one stop service เออ คนเดียวทำทุกตำแหน่งทุกหน้าที่อะไรแบบเนี้ย ก็ต้องอดทนต่อสู้กับมันนั่นแหละ เพราะว่าดูแล้วมันก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมานะ คือมันเยอะแต่ว่าหมายถึงว่าภาระภาระความรับผิดชอบเยอะ แต่เห็นว่าทุกอย่างมันจะสำเร็จละกันทุกอย่างมันจะเห็นผลในช่วงปลายเดือนนี้เป็นต้นไป เออ มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มครอง ทั้งผู้ใหญ่ที่เป็น เป็นคน ทั้งผู้ใหญ่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างนี้ละกัน ดวงของคนเกิดวัน ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ในเดือนนี้ ต้องฟังเลยแหละ อะไรที่ไม่ ไม่มั่นใจว่าคิดเองได้ไหม ทำเองได้ไหม ต้องหาผู้ใหญ่ปรึกษา ต้องหาครูบาอาจารย์ปรึกษา ต้องหาคนที่เราไว้ใจในการปรึกษา เพราะว่าบางทีตัวเองอะทำอะไรหลายๆอย่างมากเกินไปสมองมันตื้อนะ ไม่รู้ว่าจะเดินทิศทางไหนหรือว่าทางที่เดินอยู่มันถูกทางหรือเปล่า บางคนน่ะลำบากลำบนชีวิตแทบตาย แต่ก็ยังแบบก็ยังไปอยู่อย่างนั้นนะ ยังก็ไปทางที่มันลำบากนี่แหละ เออ วิริยะอุตสาหะ แต่บางทีก็ต้องดูมันถูกเรื่องหรือเปล่าอย่างเงี้ย พอมันเหนื่อยขนาดนี้เราต้องมาย้อนดูแล้วว่าเอ๊ะฉันเหนื่อยขนาดนี้งานค่าตอบแทนฉันได้ โอเคไหมหรือว่าฉันเหนื่อยไปแต่ฉันไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องมานั่งดูนะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันถูกหรือเปล่า งานเกี่ยวกับคนเกิดวันอาทิตย์ในในเดือนพฤศจิกเนี่ย คนที่ทำร้านอาหารขายน้ำขายเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็ดูจะไปได้ดีนะแต่ก็คือขายอะไรให้มันเข้ากับฤดูกาลแล้วกันเนาะบางทีหน้าหนาวแบบเออหนูขายไอติมได้ไหมคะอาจารย์ขายไอติมได้ไหมคะอาจารย์
ขายไอติมได้ไหมคะอาจารย์
มันก็น่าจะได้นะแต่ก็ต้องดูว่าจะขายที่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือไอติมเธออร่อยจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันดูแบบค่อนข้างไม่ตรงกับไม่ตรงกับฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า คนที่ทำเกี่ยวกับขายอาหารขายเครื่องดื่มมันจะดีแล้วกันแต่ก็ต้องดูอีกว่าไออาหารเครื่องดื่มที่เราเอามามันเป็นประเภทไหนแล้วเราจะเอาไปขายที่ไหน คนที่คิดจะเนี่ยทำร้านอาหารน่ะเปิดร้านอาหารเปิดกิจการใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีนะเนี่ยใครที่คิดว่าจะเปิดร้านชาบูเปิดร้าน อะไรอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยทำได้เออใครที่คิดจะเป็นเจ้าของกิจการแล้วจะเปิดร้านอาหารเล็กๆอ่ะ ต่างจังหวัดย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอ่ะมีล็อกเล็กๆทำหรือว่าจะทำเป็นบูธเล็กๆเป็นร้านเล็กๆขายกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเออได้อยู่แต่ว่าอย่าอย่าลงทุนเยอะนะแนะนำให้คนที่เปิดร้านเล็กๆเท่านั้นนะไม่ใช่มาแบบอาจารย์คะสี่คูหาอะไรอย่างเงี้ยอันอันนี้ก็ไม่แนะนำต้องมาดูเป็นรายบุคคลนะถึงจะบอกได้แต่นี่เท่าที่เห็นเฉยๆหรือว่าใครที่แบบมีพ่อแม่สนับสนุนมีคนให้ทุน ก็ทำได้เหมือนกันหรือใครที่แบบเบื่องานประจำอยากออกจากงานประจำแล้วจะไปหากิจการเล็กๆทำอันนี้ก็อยากให้มีทุนสำรองก่อนนะเพราะว่า มันไม่แน่ไม่นอนบางคนก็ไอเดียเยอะแต่พอถึงเวลามันมันไม่ได้เหมือนใน บางทีเห็นคนนั้นคนนี้ทำแล้วดีอ่ะพอเราทำแล้วทำไมมันไม่ดีอ่ะเพราะว่าอะไรดวงชะตาคนไม่เหมือนกันทำเลที่ตั้งก็สำคัญ รสชาติอาหารก็สำคัญบางคนดวงบริวารไม่มีทำคนเดียวมันก็เหนื่อยจนทำไม่ไหวอย่างเงี้ย ส่วนคนที่เป็นลูกจ้างช่วงสิ้นปีนี้ก็เหนื่อยหน่อยเออมันก็แบบว่าเหมือนที่บอกคนนึงต้องทำงานหลายอย่างเช่นบางคนเหมือนแบบว่ามีใครลาออกไหมหรือไปเริ่มต้นทำงานใหม่ไหมกลายเป็นว่าคนคนเดียวต้องทำงานแทนเพื่อนหรือว่าคนที่ไปเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องไปสะสางงานเก่าที่เขาเขาค้างไว้อะเออ กลายเป็นว่าเราเองก็ไปแบกรับภาระหลายอย่างหรือว่าตอนแรกเราเข้าใจว่าเอาไปทำงานที่นี่มันจะดีกับเรากลายเป็นว่างานมันก็เยอะอย่าลืมนะคนที่ได้งานดีงานดีเงินเดือนเยอะอะงานมันก็ไม่ได้น้อยนะเขาก็ใช้เราเต็มที่เหมือนกันเออเพราะฉะนั้นแต่ว่าปัญหาต่างๆอะไรที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมามันกำลังจะค่อยๆคลี่คลายไปแต่ก็อย่าชะล่าใจเออมันก็อาจจะมีกลับมาเป็นกลับเขาเรียกว่าอะไรอะกลับมากลับมาทำให้เราทุกข์ได้อีกแต่ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์อะค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะเออแต่เหมือนที่บอกว่าต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่แล้วใจมันต้องเขาเรียกว่าอะไรอะใจมันต้องเอ่อ คิดไปในแนวทางนั้นด้วยอ่ะไม่ใช่ว่าแบบเราฟังเขามาแต่เราไปคิดย้อนแย้งกับเขาตลอดหรือว่ามีครูบาอาจารย์แต่ก็คิดคิดสวนตลอดเลยแทงสวนอย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะว่าเดือนนี้ยังต้องพึ่งพาบารมีครูอยู่มันถึงจะไปได้ด้วยดีเรื่องของการเงินปลายปลายเดือนพฤศจิกาก็เริ่มจะดีขึ้นแต่นะตอนนี้มันเหมือนค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะบอกแล้วบางทีมันมาจากตัวเองด้วยนะความอยากมีอยากได้ของตัวเองการซื้อของเยอะๆหรือว่าอยู่ดีๆไปเจออันนั้นอันนี้ก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้การเงินค่อนข้างรั่ว ในส่วนของความรักมาดูความรักกันหน่อย ความรัก คนเกิดวันอาทิตย์ ความรักคนโสด คนโสดก็จะมีคนเข้ามาแต่คนที่เข้ามาเนี่ย อืมระวังเจอคนที่แบบปากหวานคารมดีแต่ว่าเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวอ่ะ อย่าไปจริงจังอย่าเพิ่งไปจริงจังเยอะ ก็ดูกันไปก่อนอืมมีโอกาสที่จะผิดหวังกับความรักอ่ะอืมคนเกิดวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นอ่ะไปโฟกัสเรื่องงานเถอะเดือนนี้จริงๆ แล้วเดี๋ยวมันจะมีใครเข้ามามันก็มีเข้ามาเองอ่ะมันจะเจอคนที่แบบปุ๊บปั๊บรับโชคอ่ะไม่ได้คิดว่าจะเป็นคนนี้แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นของมันไปเองอะอย่าไปคาดหวังอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้ดวงมันโฟกัสไปที่การงานการเงินถึงจะดีกับคนเกิดวันอาทิตย์มากกว่าอืมความรักยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วเอ่อรักทางไกลอะไรอย่างเงี้ยก็ นัดเจอกันบ้างไปเจอกันบ้างนานๆเจอกันทีก็ยังดีหรือว่าวิดีโอคอลหากันบ่อยๆใครที่มีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้แบบว่าอ่ะลูกต้องการการเอาดูแลเอาใจใส่จากผู้ปกครองอย่ามัวแต่หาเงินอย่างเดียวลูกก็ต้องการความรักความเอาใจใส่เหมือนกันเด็กสมัยเนี้ย เลี้ยงยากนะเออมันมีสิ่งล่อใจเยอะมันมีอินเทอร์เน็ต
มันเข้าถึงง่าย สมัย เราเองเรายังแบบเข้าถึงพวกข้อมูลข่าวสารหรือสิ่งอะไรต่างๆ
ตัวเราเป็นพ่อเป็นแม่เราจะมัวทำแต่งานไม่ได้นะเวลาที่มีให้ลูกก็ต้องก็ต้องมีนะเนี่ยเออเพราะว่าเขาบอกว่าคนที่ทำงานมัวแต่หมกมุ่นกับการทำงานคนที่ทำงานทางไกลอย่างเงี้ยต้องให้เวลาใส่ใจกับลูกมากนะเนี่ยเน้นเฉพาะคนที่มีลูกนะ มันถึงจะ ทันเวลาละกันเออบางคนมีลูกเป็นเข้าช่วงวัยรุ่นหัวเลี้ยวหัวต่ออะไรเงี้ยมารู้ตัวอีกทีนึงเอาลูกเราทำเรื่องไปซะแล้วเราไปว่าอะไรก็ไม่ได้อีกเพราะคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่แหละให้เวลาลูกไม่มากพอมัวแต่ทำงานให้เงินเขาเงินก็สำคัญแต่ว่าการดูแลการเอาใจใส่ก็สำคัญเด็กสมัยนี้บางทีเขาก็ ต้องการความรักความอบอุ่นจากพ่อแม่มากๆเหมือนกันนะเออไม่ใช่สมัยนี้เราก็ทุกสมัยนี่แหละ ถึงบางคนบอกว่าอ่ะมันจำเป็นอะไรเงี้ยก็ต้องเอาเท่าที่เราทำได้มากที่สุดอ่ะอืมอย่าดีกว่าเกิดเรื่องร้ายๆอะไรขึ้นมาแล้วเราก็มาโทษตัวเองว่าเฮ้ยฉันน่าจะให้ความรู้หรือใส่ใจกับลูกมากกว่านี้นะอืม อ่ะความรักสามเศร้ามือที่สามอืมใครที่ มีอยู่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ยังหลุดออกจากกันไม่ได้หรือว่า ใครที่เพิ่งเริ่มต้นก็จะรู้สึกว่าท้าทายเออกำลังสนุกอยู่ในช่วงสนุกเลยเพิ่งเจอกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมีแฟนก็ไม่เป็นไรลองคุยไปก่อนคุยเล่นๆขำๆอ่ะอย่าไปชะล่าใจนะเพราะเท่าที่เห็นนะกลายเป็นว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตหรือว่าใครที่อยู่ในวังวนนี้อยู่แล้วอ่ะดูแล้วก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อ่ะเออยังไม่สามารถออกมาได้แล้วก็ยังรู้สึกเหมือนบางคนก็หลอกตัวเองอ่ะว่าเออไม่เป็นไรหรอกฉันยอมรับสภาพแบบนี้ได้ก็เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะว่าขอให้ผ่านพ้นไปได้หรือว่าได้เจอสิ่งที่ตัวเอง เลือกแล้วมันดีที่สุดสำหรับตัวเองแล้วกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของแต่ละคนอะไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าควรจะทำยังไง อ่ะเสริมดวงอะไรคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีเกณฑ์มีโชคนะอ่ะมีเกณฑ์ถูกหวยมีเกณฑ์มีโชคมีเกณฑ์คนที่คิดจะทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรเงี้ยก็ทำมันจะเสริมดวงตัวเองให้มากขึ้นเออดูวันที่ดูฤกษ์ดูยามอะไรให้ดีๆก็ถือว่าจะทำให้ที่อยู่อาศัยใหม่หรือบ้านใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะทำให้ส่งเสริมดวงตัวเองอ่ะเออ ก็อยากให้ไปทำบุญในช่วงเนี่ยพอพอในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยพอเราได้โชคได้ลาภมาหรือเรามีเงินอะไรมาก็ตามแต่อยากให้แบ่งไปทำบุญเนาะแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบอกเขาว่าขอให้เจ้ากรรมนายเวรลดละเวรกรรมให้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้แล้วหลังจากเดือนนี้ไปอ่ะดวงคนเกิดวันอาทิตย์จะเริ่มปรับกลับมาดีขึ้นนะเออเห็นแบบนั้นก็คือไปทำบุญเสริมดวงซะหรือว่าใครที่คิดจะทำบุญบ้านเหมือนที่บอกก็ก็ทำซะแล้วมันจะส่งเสริมให้ตัวเองอ่ะกลับมาดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำบุญน้ำดื่ม ใครที่อยากจะถวายสังฆทานอะไรก็เพิ่มน้ำดื่มไปด้วยก็จะทำให้หนักกลายเป็นเบาเงินทองก็จะดีไหลมาเทมามากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะอ่ะขอให้คนเกิดวันอาทิตย์โชคดีนะคะขอให้พระแม่อุมาเทวีอวยพรแล้วมาเจอกันใหม่ในเดือนธันวาคมค่ะสวัสดีค่ะ